สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆนะครับที่ชมช่องอยู่นะครับ ก็วันนี้มาหลังบ้านนะครับ แล้วก็มาทดสอบ ฟันไม้นะครับด้วยมีดหลาย ๆ อันที่มีอุปกรณ์ที่ผมเตรียมมาวันนี้มี eye protection นะครับเป็นแว่นกันสะเก็ดกันป้องกันตานะครับ ซึ่งสำคัญแล้วก็จำเป็นมากนะครับกับงาน อันนี้คือ Pyramex นะครับ รุ่นอะไรจำไม่ได้เนาะ นะครับก็เป็น eye protection eye safe แล้วก็ถุงมือนะครับ อันนี้ก็ไม่ได้กันบาดหรอกแต่กันลื่นนะครับพวกมี mechanics มี hatch อะไรเงี้ย แล้วก็สุดท้ายก็เป็นมีดนะครับ ผมมีมีดทั้งหมดวันนี้ 5 เล่มด้วยกัน จะประกอบไปด้วยมีดช่างไทยนะครับ 1 เล่ม 2 เล่ม 3 เล่ม แล้วก็ 4 เล่มนะครับ ส่วนอันนี้ก็เป็นช่างไทยเหมือนกัน แต่นี้เป็น KRM นะครับ รุ่น The Master หรือว่าควานช้างนะครับ ก็เป็น พี่จากช่อง มีดและขวานนะครับ ส่งมาให้ยืมนะครับ อันนี้ผมเป็นมีดผมเองนะครับใช้งานอยู่ก็เคยรีวิวไปแล้วด้วยนะครับ ถ้า ชอบดูอยากเห็นก็กดคลิกเข้าไปที่จอด้านบนตรงนี้นะครับ อาจจะเจอกับลิงก์เจ้าตัวนี้นะครับ เป็นมีดแคมป์นะครับที่ทำด้วย carbon steel นะครับ แล้วก็อันนี้ก็เป็น WBK นะ Wild Boar Knife นะ WBK WBK KRM Performance นะครับ อันนี้ WBK เหมือนกัน อันนี้ไม่ใช่ WBK นะครับ แก้ไข เดี๋ยวมาดูกันนะครับทีละเล่มแล้วก็ค่อยไปดูรีวิวแยกแต่ละเล่มอีกทีหนึ่งนะครับผม มาดูกันเลยนะครับ ก็เดี๋ยวจะลองเหลากิ่งไม้สนดูนะครับ เป็นสนประดิพัทธ์หรือสนทะเลนะครับ ประมาณ 1 เซนนะครับ ด้วยมีด นี่นะครับ WBK รุ่น อะไรสักอย่างนะครับ ชื่อรุ่น PLATONG นะครับ PLATONG ONE TEAM นะครับ ก็เป็นมีดขนาดเล็ก นะครับ ก็เป็นมีดเหมือนกับคล้ายๆเป็น camp knife เล็กๆนะครับ bush knife neck knife อะไรแบบนี้นะครับ เหลา กิ่งไม้ดูแล้วกันนะครับ แบบนี้เนาะ ก็ เอากิ่งไม้ออกได้ง่ายหน่อยนะครับ ก็เป็นไม้สนแห้งๆนะครับ ไม่ได้สด ถ้าสดมันจะเหนียวกว่านี้เยอะเลย ก็ stroke เดียวผ่านเลยนะครับ เพราะว่ามีดเป็น Drop point อ่ะ แล้วก็เป็น flat grind หรือเป็น convex grind ไม่รู้เนาะ ก็คมดีนะครับ สามารถจะเอา กิ่งสนใบสนออกได้ง่ายๆเลยแบบนี้ แต่ว่ามีดมันเล็ก มันก็ต้องออกแรงเยอะนิดนึงนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ จะลองเหลาด้านนี้ดูแล้วกันนะ ดูว่ามันใช้งาน ก็ smooth ดีนะครับ หรือว่าจะออกแรงแบบนี้ก็ได้นะ ใช้ได้อยู่นะครับ ถึงแม้ว่าจะเป็นมีดที่เล็กนะครับ ก็ ใช้ เนี่ยปอกแบบนี้ได้ ไม่ยากเท่าไหร่